เปิ้ล ไอริณ ขอเคลียร์ชัดๆ เรื่องใบเตย เก้า ปีที่แล้ว เกิดอะไรขึ้น จากประเด็นที่โลกออนไลน์ขุดคลิปสัมภาษณ์เมื่อ เก้า ปีที่แล้วของเปิ้ล ไอริณ ที่พูดถึงใบเตย สุชีวัน ครั้งที่มีดราม่าร้อนแรงเกิดขึ้น โดยล่าสุดค่ะ สาวเปิ้ลได้ออกรายการโต๊ะหนูแหม่ม ดำเนินรายการโดยหนูแหม่มสุรีวาภา เก้า ปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นเราต้องพูดให้ทุกคนทราบก่อนว่าคลิปที่เป็นไวรัสไปเราได้พูดก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเดือนก่อนเป็นเดือนแล้ว ด้วยคำถามที่นักข่าวถามเราว่ารู้สึกยังไงที่คนมาสาปแช่งเรา เราก็เลยหัวเราะขึ้นมาและพูดว่าจริงๆเราเป็นคนไปสาปแช่งเขามากกว่า ซึ่งจริงๆลึกๆเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเกิดอะไรเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น และเราก็รู้เลยถ้าเราพูดไปในอนาคตข้างหน้า เราไม่ต้องพูดแล้ว ตรงนี้จะแทนคำพูดของเราและสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าตอนที่เราพูดเราจะไม่ได้ใส่เสื้อเรียบร้อยแบบนั้น แต่วันนั้นเราใส่เสื้อสีส้ม เป็นเสื้อเชิ้ตเรียบร้อยด้วย ซึ่งเรารู้ว่าจะออกไปทางไหน ในวันที่ออกมาพูดรู้สึกอย่างไร เคียดแค้นอะไรหรือเปล่า วันที่เป็นข่าวตอนนั้นด้วยความที่เราต้องเรียนให้ทุกคนทราบก่อนว่าเราเองเป็นคนที่สำคัญที่สุดคือการให้เกียรติผู้อื่น เราเป็นมนุษย์ที่ให้เกียรติทุกคนอย่างยิ่ง แม้แต่เด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟอาหารเรายังต้องมองตาเขาและพูดด้วยความสุภาพ แม้แต่รปภเราไม่เคยเรียกเขาว่ายาม เพราะเราเล่นละคร เวลาเรียกใครว่ายาม ซึ่งคาแรคเตอร์มันจะเป็นการดูถูกคน คือเราให้เกียรติทุกคนอย่างยิ่ง แต่เวลานั้นเราโดนไม่ให้เกียรติในทุกมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก๊อปปี้ผลงาน ซึ่งก็ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนจริงๆว่ามีเพลงหนึ่งเพลง ซึ่งตอนนั้นเราจะทำ เอ็ม วี แล้วเราโทรไปหาผู้จัดการเรา เขาก็เลยนัดเรามาเจอและให้เรายกหูคุยกับผู้ใหญ่อีกค่ายหนึ่ง และตอนนั้นเรามีสปอนเซอร์เราเลยบอกว่าเท่าไหร่ก็ยอมจ่าย เขาก็เลยถามตัวเส้น เอ็ม วี เราก็เลยบอกว่า เอ็ม วี เราจะนั่งรถทัวร์มา และเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้ามีแดนเซอร์ช่วยเปลี่ยน และรถทัวร์ชนกัน ซึ่งเราก็จะเดินจากปรากฏตัวลงมาเป็นเลท และหลังจากนั้นเขาไปหายก็กลายเป็น เอ็ม วี ของเขา ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกโกรธมาก เพราะว่ามันเป็นความผิดของเรา ก่อนหน้านี้มีทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า ไม่เคยเลย ไม่เคยทะเลาะ แต่เราก็ยังเชื่อว่าทุกคนเกิดขึ้นไม่มีเรื่องบังเอิญด้วยเหตุผลของมัน มันอาจจะมีกรรมด้วยกันมา คำพูดเราวันนั้นเหมือนคำสาปส่ง ที่เรารู้สึกไม่ดี เขาทำเรื่องนี้ไว้บุญกรรม ก็เลยชักพาให้เราได้ไปเล่นภาพยนตร์กับแฟนเขา และในบทผู้กำกับก็มาเติมให้เรา ตอนนั้นที่เราไปเซตฉากว่าต้องจูบกันนะ เราก็คิดว่าจูบก็จูบไม่ได้คิดอะไร พอเขาออกไปเราก็ต้องปกป้องเขาซึ่งตอนที่ถ่ายจูบมันเป็นซีนเฉพาะหน้าแต่มือเขาจับหน้าอกเรา พอมีคนมาถามเรื่องนี้ก็บอกว่าไม่มีอะไรมันเป็นฟีลลิ่ง แล้วพยายามไม่มีปัญหา แต่หลังจากนั้นภาพออกไปคุณดีเจแมนเขาได้โทรบอกให้ผู้ใหญ่มาบอกเราว่าเธอเป็นคนปล่อยภาพใช่ไหม ซึ่งมันเกินจากหน้าที่รับผิดชอบของเราที่เราไปปล่อยภาพจากบทหนังได้ จนเขาไปสั่งให้ผู้กำกับตัดบทนี้ออก ซึ่งเราก็โมโหเล่นเราเล่นเต็มที่ แล้วเรารู้สึกเปลืองตัวเราก็ทำงานเต็มที่ที่สุดท้ายก็ให้ผู้ใหญ่โทรมาด่าเรามันคือหลายอย่างมากเละ บังเอิญหนูก็ได้ไปเล่นอีกหนึ่งเรื่องกับเขา ซึ่งเขาบอกว่าถ้าคนนี้เดินเข้ามาในสตูดิโอวันนี้เขาจะเดินออก และทางผู้ใหญ่ก็เลยมาบอกเราว่าให้เปิ้ลไปรอข้างนอก ซึ่งเรารอตั้งแต่ ก็เริ่มแต่งหน้าใช้เวลาสี่ชั่วโมง ตอนนั้นคนจะรู้สึกกับเราว่าเราเป็นบ้าที่ออกมาพูดเรื่องต่างๆ รู้สึกเสียใจไหม หนูไม่ได้เสียใจตรงนี้ แต่สิ่งที่หนูเสียใจคือช่วงนั้นจิตใจอ่อนแอจริงๆ คุณพ่อคุณแม่ก็เพิ่งเสีย คุณยายก็เพิ่งเสีย น้องสาวก็เพิ่งเสีย และหนูรู้สึกว่าหนูมาโดนผู้ใหญ่ว่าอย่างนี้อีกแล้ว คนนี้ก็มาไล่หนูอีกปีนั้น เป็นปีที่โดนยุงกัดแล้วหนูตบยุงเลย คือหนูปกป้องตัวเองเลย เพราะทุกอย่างมันเข้ามารอบตัว เป็นปีที่จิตใจเราอ่อนแอ แต่เราย้อนกลับไปทำมัวแต่คิดเรื่องหยามเกียรติ พอเราเริ่มปล่อยวาง เราก็รู้สึกว่าเราอโหสิกรรมให้ทุกคนบนโลกมนุษย์นี้ เราปล่อยวางครั้งนี้ได้ยังไง สิ่งหนึ่งแล้วเรามานั่งคิดวิเคราะห์แล้วหลายอย่างในชีวิตมนุษย์ พอเราปล่อยวางตรงนั้นได้เราก็ได้บวชมาตลอดมาเกือบสามสิบครั้ง แล้วหนูชอบไปปลดปล่อยอยู่ในป่าด้วยซ้ำ ก็ต้องขอบคุณที่หนูได้เป็นพุทธศาสนิกชน และทำให้ตรงนี้มาช่วยหลอมหล่อ จนเราเจออุปสรรคเจอเรื่องแบบนี้ เพราะเราไม่ได้ผ่านเรื่องนี้เราก็เจออีกแล้ว เราตื่นรู้ว่าเราไม่ได้ผ่านไปเรื่องไหน มันจะเข้ามาอีกสักวันหนึ่ง เราตื่นรู้เราถึงรู้ว่าเราไม่ได้ปล่อยวางและยึดติดตัวตนแบบทดสอบเดิมๆ มันเลยเข้ามาไม่หยุดอุปสรรคนี้ไปได้เลย ทำให้รู้ว่ามันผ่านไปได้เท่านั้นเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ